โอเคก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Solo Leveling อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ตอนที่ผมผ่านในส่วนของด่าน 8 นะครับ เป็นบทที่ 8 ตรงนี้เลย นี่หลายๆคนอาจจะยังติดอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นนี่นะ ตรงนี้นะครับ ผมเล่นมาวันนี้วันที่ 2 นะครับ ก็สามารถผ่านด่านได้ ถามว่าผมใช้ทีมอะไรตัวนั้นเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ แต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกแนวทางก่อนนะครับ ก็คือถ้าใครมีอาวุธแสงเนี่ยมันก็จะดีนะ เพราะว่าด่านเนี่ย มันจะทำให้เราใช้อาวุธแสงแล้วมันจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมใช้เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็อัพค่า status นะครับ ให้ค่าแม่นยำเนี่ยประมาณ 97 นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยลงกำลังไปหมดเลยนะ skill นะครับ ผมจะใช้เป็น skill ที่มันติดเบรกนะครับ ก็ใช้เป็น skill ประมาณนี้นะครับ นี่เลย2อย่างนี้เนาะแล้วก็ ulti จะเป็น ulti อันนี้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิเงาแล้ว ผมก็จะใช้ตามนี้นะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว Hunter นะครับ ตัว Hunter ผมจะใช้เป็นชเวจงอินนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นอีโบลานะครับ แล้วก็จะเป็นน้องตอจีอูนะครับของเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆจะใส่อะไรนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยผมเป็นยังไงเนาะอ่ะก็ไปเดี๋ยวดูกันก่อนนะพลังอยู่ที่ประมาณ 47,000 นะครับ ก็นาทีที่ 27 เนาะผมจะกอให้ดูแล้วตอนที่ผมเข้ามาในโหมดนี้เนาะทีมนะครับก็จะเป็นตรงนี้สามารถมาดูย้อนหลังในไลฟ์ผมได้นะสำหรับคนที่แบบว่าอยากดูแบบละเอียดนะครับ นี่ ก็ย้อนกลับไปหน่อยหนึ่งตรงนี้นะครับ พลังผมเนี่ยอยู่ที่ 47,000 นะครับ พลังของซองจินวูนะครับ อยู่ที่ประมาณ 19,000 นะ 19,400 นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ 12,000 12,000 แล้วก็ 11,000 นะครับ ประมาณนี้เนาะพลังโดยรวมก็อยู่ที่ 47,000 นะครับ ผมก็เล่นเนี่ย มันก็มีผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆมา เรามาดูตอนที่แบบผ่านด่านดีกว่านะครับมา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจอห้องบอสนะครับมาครับ frame rate อาจจะมีการตกไปหน่อยบ้างนะสำหรับตรงส่วนนี้เนาะนี่บอสอิกิตสีเลือดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เรียกได้ว่าตึงมือเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆผ่านอิกิตไปแล้วเนี่ย มันก็ยากเหมือนกันนะ ด่าน 9 อย่างเงี้ยบทที่ 9 คือว่ายากเหมือนกันนะครับผมก็ใช้เคียวตีไปเลยนะ ส่วนมากผมจะใช้หลักๆเลยเป็นเคียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้นะครับ อย่างเช่นหน้าไม้เนี่ยผมเอามาใส่ไปกันนะครับเราก็พยายามกด skill break นะครับ ให้มันต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะได้ reset cooldown นะครับธนูผมก็มีใช้บ้างนะครับสำหรับหน้าไม้ เราก็ดูด้วยนะว่าจับทาง บอสให้ได้นะครับมันจะเป็น pattern เดิมๆแหละบอสอะเราตีตีตีไปใช่ป่ะแล้วมันก็จะหันหน้ามาทีนี้มันก็จะเริ่มใช้ skill แล้วก็หลบไปข้างหลังบอสนะเราก็ต้องอาศัยความชำนาญในการเล่นของเรานะครับผมก็มีพลาดบ้างนะ มีพลาดบ้างบางครั้งก็ไม่ได้กด skill อย่างเงี้ยก็เสียเวลาไปนะก็ไปวิ่งเล่นก่อนแล้วก็บางทีก็ต่อยไม่โดนตามจริงอะผมต้องกด skill ก่อนเพื่อที่จะให้มัน reset นะครับผมสำหรับ skill break นะ ถ้ายิ่ง skill break เนี่ยไวเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะแนะนำด้วยนะว่ามีตัวไหนที่เบรกศัตรูได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ตีไปครับปึ้งปึ้ง นี่เราก็ตีไปเรื่อยๆ damage ก็ ถามว่าบางรอบมันก็แรงบางรอบมันก็เบานะแล้วแต่ว่าเรากด โดนจังหวะไหนนะครับกดใช้ skill จังหวะไหนตีโดนหรือเปล่าตีไม่โดนหรือเปล่าก็ประมาณนี้ <coughs> มาเราก็ตีไปเรื่อยๆครับถ้ามีอาวุธแสงเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับใช้อาวุธไหนก็ได้นะมันไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก พลังอยู่ที่ 47,000 นะอย่างที่บอกไปต้นคลิปเนาะสามารถย้อนกลับไปดูพลังของตัวละครผมได้นะ จะเห็นได้ว่าผมจะยังไม่กด ultimate นะครับเพราะว่าเราต้องตีให้บอสเนี่ยติดเบรกก่อนนะ ติดเบรกเสร็จแล้วเราค่อยกด ulti นะครับ <coughs> มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำ damage ใส่บอสได้แรงยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นี่ ผมก็ใช้เคียวด้วยนะมันก็ตีแรงนะครับถ้าใครมีของ sup อื่นๆที่มันดีๆก็สามารถใช้ sup แล้วก็สลับเปลี่ยนกับอาวุธหลักเราได้นะแต่ว่า คือของผมไม่ค่อยมีไง ก็พยายามหลบ skill บอสนะ เราก็ได้ตีฟรีด้วยตรงนี้เหลืออีก56วินาที มาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับเราสามารถ คืนชีพได้1ครั้งนะจากการที่เราเนี่ยได้ quest รายวันเนาะมันก็จะทำให้เราเนี่ยคืนชีพได้นะครับนี่ เราก็ต่อยไปเรื่อยๆครับทีนี้เหลืออีก42วินาทีมาลุ้นกันว่าเราจะ ร่วงก่อนหรือว่าศัตรูเนี่ยจะร่วงไปก่อนนะ จะเห็นได้ว่าผมจะใช้เคียวเป็นหลักนะแล้วก็ตีแบบไม่โดนบ้างโดนบ้างนะครับที่สำคัญเลยคือเราต้องหลบ skill แรงๆของบอสให้ได้นะ เราจะจับทางบอสได้ถ้าเราเล่นแบบว่าชำนาญแล้วเนาะแบบเราเล่นหลายๆรอบอะ เราจะจับทางบอสได้อันนี้ผมก็ฟื้นฟูพลังชีวิตได้1ครั้งนะครับติดเบรกแล้วทีนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าเราจะ ทันหรือเปล่านะครับทีนี้แบบลุ้นตัวโก่งนะครับ13วิ11วินะครับ10วิโอ้โหดีนะผมหลบทันตะกี้ได้ผมหลบไม่ทันผม ไปเกิดสวรรค์แล้วนะ นี่ครับผมก็ skill สุดท้ายครับใช้ไปครับนี่ก็เรียบร้อย นี่ก็เป็นบอสอิกิตนะครับผม ก็สามารถ ผ่านมาได้แล้วนะต่อมานะครับเวลาเราผ่านบอสมาได้แล้วเนี่ยทีเนี้ย เราก็ต้องไปลงบทที่9ครับผม บทที่9นะครับมันจะเป็นบทที่ค่อนข้างยากเหมือนกันทีมผมก็พลังเท่าเดิมเลยนะ 47,000 นะครับแล้วก็ยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิเงาเพราะว่าเราต้องเคลียร์บทที่9ก่อนนะครับมาดูบทที่9นะครับ ตัวนี้ผมชนะมันหรือเปล่าตั้งแต่ทีแรกผมน่าจะแพ้ไปก่อนครั้งหนึ่งนะ อันนี้อ๋อน่าจะชนะเลยนะ ตอนแรกผมมานึกว่าน่าจะแพ้ก่อนครั้งหนึ่ง ด่านแรกมันง่ายอยู่ครับสำหรับ 9-1 แล้วก็ใส่ skill ไปเลยครับนี่ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ pattern มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะครับก็ตีแบบง่ายๆเลยนี่ถ้ามีอาวุธธาตุแสงเนี่ยมันจะ ช่วยได้เยอะนะสำหรับในส่วนของ ด่านตรงนี้นะครับ มาถึงในส่วนของ ด่าน9นะครับที่มันยากๆหน่อยนะ เดี๋ยวผมขอให้ดูก่อนปึ๊บ คือมันจะยากมากครับ มันยากพอๆกับในส่วนของอีกิตเลยนะนี่ก็จะเป็นด่านพวกนี้ คือเราก็เล่นแบบจับทางบอสให้ได้นะครับคือถ้าเราผ่านอีกิตมาได้เนี่ยคือเราก็สามารถผ่านได้เหมือนกันแต่ว่าเราต้อง เน้นหลบเน้นอะไรสักหน่อยนึง อย่าไปยืนบวกกับบอสเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่ควรบวกกับบอสนะครับ ถ้าใครมีอาวุธระยะไกลนะครับใช้ระยะไกลได้เหมือนกันธนูแสงหรือว่าอันนี้มันเป็นธาตุลมแล้วก็สามารถ ใช้อาวุธธาตุลมได้นะแต่ถ้าใครไม่มีก็ต้องเล่นแบบ perfect สักหน่อยนึงนะ perfect shot สักหน่อยนะครับถึงมันจะแบบ โอเคขึ้นกว่าเดิมนะนี่ก็ชนะอ๋อนี่เป็น gate นะครับ <laughs> นึกว่ามันเป็นด่านบอส เดี๋ยวหาด่านบอสให้ดูก่อน อันนี้ผมน่าจะมาลง gate อยู่นะครับ เราก็ต้องทำเลเวลผมก็อัพ status อันนู้นอันนี้อันนั้นไปด้วยนะครับนี่ ก็มาลงเป็นพวกเนี้ยเราก็ลงไปเรื่อยๆนะตามด่านตามอะไรไปเรื่อยๆสามารถมาดูย้อนหลังในไลฟ์แบบละเอียดได้นะเดี๋ยวผมจะ หาให้ดูนะเวลาที่ผมไปลง เลื่อนมาเลื่อนมา ตรงนี้ก็เป็นการเราต้องอัพอาวุธเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งด้วยเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ จะเป็นบอสเนาะ มันก็ลงไปโหมดยากโหมดง่ายนะอันนี้ คือบางทีเราก็จะแพ้บางทีเราก็ชนะนะครับเราก็ต้องเล่นหลายรอบหน่อยก็จะเป็นนี่อันเนี้ยคือยากมากๆเลย 9-4 นะครับผมพลังขึ้นมาประมาณ 1,000 นะ พลังขึ้นมา 1,000 นะครับ ก็ไปอัพมาเล็กน้อย อันนี้จะมีบอส2ตัวเหมือนกันเลยแต่ว่า ตัวแรกเนี่ยมันจะง่ายหน่อยนะครับแล้วก็เน้นเคลียร์ตัวแรกให้ไปไวที่สุดนะ มันจะมีหลาย wave หลาย wave มากๆนะครับ แล้วก็พยายามทำ wave ให้มันได้ แบบรีบเคลียร์ wave ให้มันไวๆนะครับเพื่อที่จะได้แบบว่าเหลือเวลา เยอะๆนะครับนี่แล้วก็ตีไปเรื่อยๆสามารถมาดูแบบละเอียดได้ใน ที่ผมไลฟ์ไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาแชร์กันแล้วกันเนาะคือหลักๆสำคัญเลยคือเรา ต้องเน้นหลบนะครับหรือว่าถ้าใครใช้ เคียวเหมือนผมก็สามารถเล่นตามได้เลยนะจัดตามได้เลยนะอัพเป็นแม่นยำสัก97นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยอัพพลังโจมตีไปเลยนะ ทีนี้ก็เจอบอสตัวใหญ่นะครับ นี่มาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่า คือบางทีผมก็หลบได้บางทีผมก็หลบไม่ได้นะ คือผมแบบว่ามันไม่ได้เต็มที่นะถ้าใครแบบฝีมือดีกว่านี้มันก็จะผ่านง่ายกว่านี้นะพลังน้อยกว่านี้ก็อาจจะผ่านได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมนี่ก็ เนี่ยก็แพ้นะครับเราก็เล่นใหม่เราก็ไม่มีอะไรมาก เราก็เล่นใหม่ไปเรื่อย เทคนิคก็คือเราจำเป็นที่จะต้อง เบรกบอสนะครับ ก็อย่างที่ผมให้ดูในส่วนของ skill ไปนะครับ เน้นหลักๆเลยคือ skill ของ ตัวของเรานะครับซองจินวูนะก็จะเป็น skill นี้นะครับ skill นี้จะมีการเบรกขั้นกลางนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบรกขั้นกลางเหมือนกันแล้วก็ถ้าเราเนี่ยเราจะใช้ตัว heal นะครับก็มี พระแสงก็สามารถ heal ได้นะครับรวมถึง hunter นะครับที่จะเอามาเบรกบอสก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะมี skill เบรกบอสได้เหมือนกันนะครับก็เป็น skill นี้นะ skill support นะครับไม่ได้เขียนว่า skill เบรกอย่างเช่นเราจะเอาตัว damage ออกไปก็ได้เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเอา damage เยอะ ถ้าเรา damage แรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกไปก็ได้ไม่ต้องเป็นต้องใช้นะครับแต่ว่าตัวนี้ถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหมก็คือ
Find control. Stay calm and focus.
ใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันก็มีเบรกบอสนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันรวมถึง ไอตัว แท้งแสงนะครับ แท้งแสงตัวนี้ นี่แบ็กยุนโฮตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยถ้าใครมีสามารถเอามาใช้ได้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าธาตุแสงด้วยนะมันก็ทำให้เราเนี่ยผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะโอเคก็เอาเทคนิคมาแชร์รวมถึง status ที่ผมใช้แล้วก็ อาวุธนะครับที่ผมใช้งานนะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้เป็นธาตุแสงเสมอไปนะครับขอแค่เราเนี่ย เน้นเบรกศัตรูแล้วก็กด skill ให้มันตรงจังหวะนะครับในเรื่องของการหลบศัตรูเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนนะเนาะว่าเราจะหลบได้ ดีหรือไม่ดีนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะผมก็ไม่สามารถไปสอนได้ว่าเทคนิคการหลบเนี่ยมันจะหลบยังไงคุณก็แค่เล่นไปเรื่อยๆจนร่างกายของคุณชินเนาะแล้วคุณก็จะหลบได้บางด่านผมก็ยังหลบไม่ได้บางด่านผมก็หลบได้บางด่านผมก็ต้องเล่นหลายๆรอบนะครับเนาะประมาณนี้อย่างเช่นในส่วนของด่านพวกหอคอยของการทดสอบอย่างเงี้ยเห็นปะ ผมก็ผ่านด่าน10มาแล้วนะครับ2ดาวคือ ถ้าใครผ่านเนี่ยด่านที่10มาเนี่ยตอนนั้นผมก็พลังเท่าๆนี้แหละ 45,000 47,000 เนี่ยนะถ้าใครผ่านด่าน10มาได้แล้วเนี่ยคุณจะผ่านแบบ หลายๆคอนเทนต์ในเกมเนี้ยคุณจะผ่านมาได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราก็จะพอมีฝีมือในการหลบบ้างนะครับก็แนะนำว่าให้ลองไปเล่น ด่านทดสอบ player ด่านที่10ดูก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะว่าเราเนี่ยหลบ step การหลบ step การกด skill มันเป็นยังไงนะครับถ้าคุณผ่านได้คุณก็ผ่านได้นะครับผมในส่วนของ บทที่8แน่นอนครับผมรวมถึงบทที่9เนาะเพื่อที่จะได้ปลดเป็นจักรพรรดิเงานะครับผมเนาะผมก็เล่นมาวันนี้วันที่2เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่เลยนะครับก็ ต่อไปเนี่ยผมก็จะเน้นอัพเป็นสาย สายเป็น critical แล้วนะครับ เพราะว่าผมมีเคียวเคียวเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มอัตรา critical ให้ผมอีก 25%นะครับ มันก็เลยจะเล่นเป็นสาย critical แล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็ประสาทสัมผัสก็จะอัพสักประมาณ 100 นะประสาทสัมผัสผมจะ 100 นะ แล้วก็กำลัง 200 ที่เหลือจะอัพว่องไวนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค ก็เดี๋ยวในอนาคตจะมาไกด์ให้เรื่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะฝากติดตามช่องผมไปด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วกันเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ